เมนูวันนี้ตำบักถั่วนึ่งไก่แกงหน่อไม้เจ้า
สวัสดีเจ้า สวัสดีจ้า ป้อแม่ปี้น้องกู้คู่กู้คนนะเจ้า บ่ว่าเหนือกลางอีสานใต้ต่างประเทศต่างแดน ป้าเมย์กินแซ่บขอสวัสดีเจ้า ปะกับป้าเมย์แหมแล้วเจ้า วันนี้ป้าเมย์จวนมากิ๋นอะหยังเจ้า จวนมากิ๋นอันนี้เลย ซุ่มจ้ะ ว้าว ตำบักถั่วเจ้า ตำบักถั่วเหมือนเดิมจ้ะ เผ็ดจวดจ๊าดฟาดบึ้มเหมือนเดิมจ้ะ เนี่ยจ้ะ แล้วก็จะผักแกล้มก็จะมีนี่เจ้า บักแข้งเจ้า มีแก่บักแข้งกับนี่จ้ะ เห็ดฟางนึ่งนะเจ้า แล้วก็มีไก่นึ่งเจ้า ปีกน่องปีกไก่บนนึ่ง แล้วก็จะมีนี่เลยจ้ะ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่ฟักแก้วเจ้า ฟักทองอะจ้ะ นิดหน่อย มาเจ้า กิ๋นเลย กิ๋นเลย ตี้ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวจ้า มา มากิ๋นกั๋นเลยเจ้า มา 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 กิ๋นกิ๋นลำๆ แซ่บๆ กับป้าเมย์เน่อ ก่อนติดตามรับชมอย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดกระดิ่งกิ๊งๆ หื้อป้าเมย์ตวยเน่อเจ้า มากิ๋นเลย อู้นักแหมแล้วจ้ะ แหมแล้วย้ายห้าง กิ๋นจ้ะ นึ่งไก่ อื้อหือ จ้ะ ตำบักถั่วเจ้า ตำบักถั่วพริกเป๋นสวนเลย จวดจ๊าดฟาดบึ้มคือเก่า เห็ดนึ่งจ้ะ แกงหน่อไม้ไว้ซด ซดน้ำ นัวของคอก็ของคอคือเก่า ใส่ผักอีตู่ด้วยเนอะ ผักอีตู่หรือว่าเป็นใบกะเพราอะ <laughs> แต่ว่าป้าเมย์ซื้อใบกะเพรามา เหมือนเดิมจ้ะ ถ่ายคลิปนอกบ้านจ้ะ เสียงรอบข้างเหมือนเดิมจ้ะ <laughs> ทุกอย่าง กัง เนาะ ตำถั่ว ป้าเมย์ไม่ได้กิ๋นตำบักถั่วเนี่ย นานมาก แกงหน่อไม้ ใช่อะ ฟักแก้ว ฟักแก้วหรือฟักทองอะ ลำ ลำจ้ะ ลำ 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 แซ่บแซ่บ เหมาะ เห็ดฟางนึ่ง หมูหมาม หมูข้าว แข็ง แมงวันนัก หน้าฝน สักกำบ่ ไม้ตัวเนี้ยมันดูดเจ้า คน เนี่ย เขาไม่ได้อยู่ใกล้นะ เขาไม่ได้อยู่บ้านติดกันนะคะ บ้านตรงข้ามนู่นน่ะ แต่ว่าไมค์มันดูด ไมค์ตัวนี้ดูดดีมาก ดูก่อน ตำถั่ว ลำ เมินๆกินครั้งหนึ่ง แซ่บแซ่บ เผ็ดจ้ะ <coughs> ตำถั่ว ตอนเนี้ย ถั่วฝักยาวแพงมาก แพง ป้าเมย์ซื้อประมาณ 10 ฝักได้ 10 ฝัก แบบว่าขี้เหร่ขี้เหร่เลยนะ ถั่วแบบขี้เหร่เลยอะ 20 บาท ได้อยู่ 10 เส้น แปลง ตึงเสียงขี้เหล้า ตึงเสียง โอ้ สารพัดจ้ะ ไมค์กับ อื้อหือ สุดยอด ดูดดีเหลือเกิน ไมค์ตัวเนี้ย มา แมว แมวจ้ะแมว โอ้ ตำบักถั่ว แซ่บแซ่บ ป้าเมย์ชอบกิน <coughs> เห็ดนึ่งอะ หอม ลำ ตำถั่วเนอะ เหมาะขนาด เหมาะ เหมาะ เผ็ด <coughs> เผ็ด จ้ะ สักกำบ่ ดังขึ้น ดังขึ้น <coughs> คือเรา ลำ อิ่มจ้ะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วจ้า อิ่มแล้วจ้า ป้าเมย์อิ่มแล้วจ้ะ ขอบคุณนะเจ้า ตี้ติดตามรับชมจนจบคลิปนะเจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆเม้นท์ ทุกๆการติดตามตี้หื้อป้าเมย์มาเน้อเจ้า เดี๋ยวป้าเมย์จะรีบกลับไปหาทุกๆท่านหื้อครบทุกๆบ้านโดยเร็วที่สุดเน้อเจ้า ก่อนจากกั๋นอย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กระดิ่งกิ๊งๆ หื้อป้าเมย์ตวยเน้อเจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย